ปลูกทุเรียนนะครับ วันที่ 24 25ครับ 25 พฤศจิกา เนาะตา ตาจิต คนมีบุญมาปลูกให้ โอ้ยมันดีครับ ตาอายุปีแล้ว
75
75เนี่ยคน75ตาจิต เอามาปลูกให้ เอาเรียกตนโควิด เฮ็ดปลูกกับบ่เป็นว่าท่านว่าวันนี้ตาปลูกให้ว่าท่านว่า ฝีมือตาได้ดิ เอาผู้ใดเป็นญาติพี่น้องตาจิต ให้กินฟรี ให้กินฟรีจดเจ็ดสัวโคตรของตาจิตเลย นับเลย3 ปีออกด้วยเนาะตา
3 ปี 5 ปี
5 ปี โอ้งามต้นจะบาทตาดิ
ตัวละร้อยมัน
ต้นละร้อยโอ้ต้นใหญ่งามถือ
คือดีครับว่ะ หาบ่พออีกหรอก
ต้นใหญ่ดิ โอ้จากต้นนี่16ประมาณ40ต้น เอามาถือข้างแล้วตาจิตปลูกให้นะครับวันนี้ ขอบคุณคุณตาจิตมาก